Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะ กับเจ้าตัวเกม EA Sport FC 24 นั่นเองนะครับ เป็นเกมเตะฟุตบอลนะฮะท่านผู้ชมนะ พูดง่ายๆคือมันจะเหมือนเกม FIFA 24 นั่นเอง เกม FIFA นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้ชื่อ FIFA แล้วนะ EA เขาออกมาใช้ชื่อคำว่า FC 24 นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะก็เรามาเล่นบนเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะ มาดูกันซิว่ามันจะเล่นไหวไหมนะท่านผู้ชมนะ แต่ผมลองดูแล้วนะครับ เล่นได้ดีจริงๆเลยนะสำหรับตัวเครื่องนี้นะ แผ่นเกมตัวนี้ 1,900 ตัวเครื่องมือ 2 ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 นะท่านผู้ชมนะมือ 1 จะอยู่ที่ประมาณ 7,000 นะ มีเกมให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ลองไปหาดูกันได้นะ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะครับ มาคนดูเราจะมาเล่นให้ดูกันเลย
Goalkeeper's
มาตอนนี้พี่ก็เล่นอยู่ในส่วนของคิกออฟนะท่านผู้ชมนะ อันนี้พกพาได้ดีเลยนะครับ หลายคนบอกอุ้ยไปเล่นบนคอมดีกว่านะครับ จริงๆเล่นบนคอมได้นะครับ แต่มึงยกคอมออกนอกบ้านได้ไหม
From this position,
<laughs> ก็ได้นะครับถ้าอยากจะยกไป
he's in behind.
นี่เนี่ยลูกนี้ โอ้โหเกือบเข้า
But he's failed the test.
วืดไปนิด เดียวที่จริงจะพูดอย่างนี้ก็ได้นะ
Well, you can see what he was trying to do,
ครับยกคอม
but he's missed the target.
ยกโน้ตบุ๊กออกนอกบ้าน
He should score there.
ก็ได้ แต่ตัวนี้มันถนัดง่ายกว่า หยิบขึ้นมาปุ๊บเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็แบตค่อนข้างที่จะอยู่นานนะ ผมการันตีเลยว่าแบตอยู่นานกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไป ถ้าแบบว่าไม่เสียบสายชาร์จตัวนี้ work ที่สุดแล้วนะครับ ในเครื่องเล่นเกมนะครับ อันนี้พกพาได้ดีด้วยนะ ราคาก็ถูกนะครับ สมมุติว่าจะเก็บเงินไปซื้อโน้ตบุ๊กราคาประมาณ 20,000 นะ ซื้อไอ้ตัวนี้เครื่องมือ2นะครับ ประมาณ 3,500 4,000 อย่างเงี้ยนะครับ มันยังซื้อเกมมาเพิ่มได้อีกหลายเกมเลยนะคนดูนะ เอาดิ เอาดิ แอสซื้อส่งไปแล้วครับ ไปเลยเรา เฮ้ย หลุดนะเนี่ย
Continues his run.
หลุดนะเนี่ย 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 นี่เนี่ยโอ้ย
Chance
เตะเบาเกิน
Good work by the keeper.
มาถึงขนาดนี้คนดู เตะเบาจังวะพี่ เอาว่ะ กอดไปครับ ลูกโด่งหน่อยสวย
Playing it in.
อุ้ย อ้าว อะไรเนี่ย
And Arsenal have won the corner as they try to take the lead.
<laughs> เฮ้ยพี่ขยันทำ ออกเด้ โอเค โด่งไปครับ สวย อุ้ย มันกระโดด เซฟมา
Really fine catch by the goalkeeper. Under
เหงาจัดๆเลยนะนี่
pressure too.
ก็บอกว่าเงาหรอ ก็บอกว่าเงาเลยส่งเลยครับพี่ ไม่ต้องลีลา ไม่ต้องแอคหรอ ส่งครับ แอสเลย อุ้ย อุ้ย กด L เพื่อสลับตัวนะท่านผู้ชมนะ สลับอันนี้ได้ อุ้ย หลุดนะนี่ หลุดไหมนี่
Room to roam for Chelsea on the wing.
หลุดไหมนี่ เอ้ย เอาดิ กองหลังเราดีคนดู อ้าว แม่งเอ้ย
To be added on.
โดนนะนี่ โดนนะนี่ อุ้ย ต่อฟัก
Now they have
โดนไปแล้วโดนลูกนึงนะคนดูนะเมื่อกี้นี้โอ้โดนยิงเลยอ่ะ
can celebrate.
เอาตัวเรามันเป็นหลอนอะไรตรงนี้ <laughs> เนี่ยกองหลังเราแบบเอื่อยมากเลย
Well, as you finish in the end.
ไม่มาซ้อนเลยนะครับท่านผู้ชมนะ
Finish it off, and that's exactly what he did.
โอ้ โดนไปแล้วลูกหนึ่งกู มาดิ มา ดิ
So the game restarted by Arsenal.
เอาคืนต้องเอาคืน คนดู
A wake-up call for the Arsenal players, perhaps.
มาดิ มา ดิ
Can they construct a response?
เนี่ยแล้วให้กองหน้าตัวนี้มาเนี่ยโอ้ยช้าจัดๆเลย จบครึ่งแรกนะครับโอ้แพ้บอทเนี่ย
So half-time, that will close the book on the first half here at the Emirates.
เลยนะอย่างนี้ ไป นี่ช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดนะครับไม่ดูเว้ย เตะต่อ resume team ส่งไปครับฟ้าบ
So into the second half, and Arsenal with a bit of work ahead of them.
ส่ง ครับโอ้โหแม่งตัดบอลแรงจังวะ แน่อาออก แต่กองหลังมันวิ่งดีมากเลยนะเชลซีเนี่ย อันเจอมาทอมาวิทนาย
Fernandez.
อุ้ย หลุดอีกไหมนี่
Might really be able to trouble them here.
อ้าวโดนฟาวอีกแม่งเข้าแรงเกิน
And it might be a red card.
โอ้โหใบแดงเลยเหรอ
And it was always going to be crystal clear for the referee in terms of the decision.
ใบแดงเลยเหรอ
Well, he had to make a tackle, didn't he?
อ๋อโดนใบแรงเลยคนดูโอ้โหเฮ้ยผมเข้าแรงเลยเหรอ
Unfortunately, it wasn't a good one.
เนี่ย อุ้ยไอตอนแรกที่มันสไลด์ผมมันแรงกว่านี้อีกนะคนโอ้แม่งเอ้ยโดนใบแรงตัวกูหายไปแล้วตัวหนึ่ง เต๋อฟัก เอาดิเอาดิ แม่งหลอกแม่งหลอก อ๋อ
Well, not a free kick that's going to linger long in the memory, unfortunately.
ไม่เป็นไร 11 ตัวก็พอ
Yeah, and the less said about that free kick, the better, I think.
ส่งไป ครับ โดนฟรีคิกเมื่อกี้นี้ แน่
Well, the perfect tackle, really.
พี่ก็เข้าบอล แม่นโพด
And now a throw-in.
สวย แล้วกองหน้าผมไม่ค่อยดีเลยว่ะ
Gabriel Martinelli.
ต้องจัดใหม่นะนี่หลายตัวเลยแหละ
Nketiah.
เนี่ยชอบไปแผ่วท้ายเนี่ย เอา ดิ
This could be the equaliser.
เนี่ยทำไมยิงเบาจังวะเอ้ยโอ้โหได้ซ้ำมึงยังไม่ต้องดีใจหรอกพอดีพี่โง่กันไป
How about
But he should really
<laughs> เฮ้ยดูดิคนดูแม่งเอ้ยซ้ำเมื่อกี้เนี่ยซ้ำยังไงให้ไม่เข้าวะถามก่อน
be good there. They should be level.
ไก่อ่อนเกิน
Trying to deliver it accurately.
โดด
The corner too close to the goalkeeper that time.
เหงาเลยนะโดนเข้าไปแบบนี้เหงาเลยปั๊บส่งครับเพื่อน โอ้โดนตัดอีก เนี่ยเข้าบอลอย่าง ดีเลยนะบอกเลย
This man will get most of the plaudits for his contribution up to this point, Stuart.
มาดิมาดิ
Well, he certainly had an impact on that first half, scoring that late goal.
มาดิ
His overall contribution was really good, and he got better as the half wore on.
อุ้ย เอาดิ
He fancies it.
สวย
Oh, that surely had to go in.
อ้าว กูจับบอลยังไงให้ไปโดนทีมฝั่งตรงข้ามอีกแหละอุ้ยทำไมเล่นอย่างนี้วะ
Goalkeeping.
<laughs> คนดูนะ ส่งไปครับน่ะ What the heck
Sterling, such a difficult player to thwart.
เอาดิเอาดิ นี่ดิ สวย เพื่อน
And let's give credit to the defending.
ได้อยู่ได้อยู่ ส่งหน่อยสวย เนี่ย
Happy birthday, Tony. Everybody loves you.
จิ้มเลยจิ้มเลย
Being pressed here.
สวยเพื่อน นี่ดิ เอาไปดิ 1-1
The equaliser!
เย้
Refused to be beaten. Down to
ถือว่าได้อยู่นะครับน้องๆ คือแบบว่า frame rate โอเคเลยนะครับ ไม่มีเร่ง ไม่มีกระตุก ไม่มีอะไรให้เห็นเลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับตัวเกมนี้นะ
Well, here we can see it again, and he does so well to skip beyond the defender.
เอาอ่ะ เอาอ่ะ
It just buys him that bit of time to get his shot away. That's a really nice goal.
Very good อยู่สวัสดีนะ midnight เห็นข้ามาดีนะฟิสไน
So back underway following the equaliser.
เอาว่ะ เอาว่ะ สวย อุ้ย นี่ดิเอาดิ
And so 30 minutes left for play in this one.
แย่งหน่อยแย่งหน่อย มาดิครับ มาดิครับ โอ้ย ผมเกลียดมุมกล้องอย่างนี้ว่ะ
Oh, good-looking run.
เอาดิ
Cross could be useful.
เอาดิ สวยเพื่อนวิ่งหน่อยดู ไป ไปไปไป
They can keep possession of it now. Now the counter-attack looks on.
นี่ อุ้ย เนี่ย นี่เข้าอย่างนี้ทำไมใบเหลืองวะทำไมกูโดนใบแดงวะที่ทำไมพี่บีโดนใบแดง อะไร อ่ะ
The card is out, and it's yellow.
เราทำแบบเดียวกันเลยนะ โอ้โห เนี่ย จงใจชัดเจนเตะตัดขา
Yellow card.
สวยส่งไปครับ ของบอลก่อน
Alexander Zinchenko.
อเล็กซานเดอร์
Plenty of players waiting in the middle.
โอ้โห ว่าจะเสียบตรงนี้สักหน่อย ลูกสวยๆ 1-1 ว่ะ เร้าใจจริงๆ โอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม EA Sport FC 24 นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้นะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวเครื่องก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับ เครื่องผมแนะนำในซื้อมือ2นะครับหรือมือหนึ่งก็ได้ถ้าคนมีงบนะ มือหนึ่งก็จะใหม่กริปเลยนะฮะท่านผู้ชมนะก็ราคาประมาณ 7,000 มือ2จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ 3,000 ถึง 3,000 กว่าบาทนะฮะน้องๆนะไปซื้อกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า